กระเช้าของขวัญนี้จัดขึ้นเป็นพิเศษสำหรับเทศกาลปีใหม่ สนามกอล์ฟสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ อำเภอนครชัยศรี นครปฐม นำผักสลัดที่ปลูกไว้ในฟาร์มของสนามกอล์ฟมาจำหน่ายแด่ผู้รักสุขภาพ ผักที่ปลูกไว้มี หก ชนิดคือ ไอซ์เบิร์ก คอส กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก เรดคอรัล และบัตเตอร์เฮด ซึ่งล้วนเป็นผักเมืองหนาว และขณะนี้อากาศเริ่มเย็นจึงเจริญเติบโตดี
ค่ะ ปกติผักตัวนี้นะคะ จะต้องอาศัยน้ำปุ๋ยในการหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาอากาศร้อนน้ำก็จะร้อนถูกต้องไหมคะ แต่ฟาร์มของเรานะคะ เราจะทำให้น้ำปุ๋ยที่หล่อเลี้ยงผักเนี่ยค่ะ เย็น โดยเครื่องตัวนี้เราเรียกว่าเครื่อง chiller ค่ะ ในเมื่อน้ำเย็นผักก็จะสามารถอยู่ได้ค่ะ
การนำผักมาจัดกระเช้าของขวัญเป็นการเพิ่มมูลค่าแก่ผักที่ปลูก เนื่องจากในฤดูหนาว ผักสลัดจะออกสู่ตลาดมาก ราคาจึงลดลง จากราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เหลือเพียง หกสิบถึงแปดสิบ บาท แต่เมื่อมาทำเป็นกระเช้าของขวัญ ขายได้กระเช้าละ สามร้อยเก้าสิบ บาท มีผักแปดต้น พร้อมน้ำสลัดหรือน้ำพริกหนึ่งกระปุก
ทำให้ทางสนามกอล์ฟเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มอะค่ะของตัวผักอันนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ประกอบกับว่าตอนนี้เนี่ยกระแสรักสุขภาพค่อนข้างมาแรงเลยทีเดียว ทางการวิ่งการขี่จักรยานก็ตามอย่างเงี้ยเราก็มองว่าอาหารเนี่ยเป็นส่วนอีกตัวหนึ่งในการทำให้เราสุขภาพดีอะค่ะ เราก็เลยจัดทำกระเช้าผัก มาประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะคะคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยสามารถเป็นตัวเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะในการที่จะให้เป็นของฝากของขวัญนะคะแก่คนที่เรารักได้
ผักจากสวนของที่นี่สดใหม่ เพราะเก็บวันต่อวันตามคำสั่งซื้อของลูกค้า ผักมีให้เก็บได้ตลอด เพราะมีแปลงขนาดใหญ่ และปลูกใหม่สัปดาห์ละสองวัน นอกจากจัดกระเช้าแล้ว ยังนำมาปรุงอาหารในร้านอาหารของสนามกอล์ฟ และจำหน่ายแก่บุคคลภายนอกด้วย มณภาสิริสมบูรณ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ